การที่ไปเรียนอย่างอื่นนอกจากในโรงเรียนของคุณคือคุณมีแค่การเรียนเต้นไม่เรียนเต้นก็ไม่เรียนด้วยนี่ก็คือมีแค่เรียนภาษาอังกฤษอย่างเดียวแล้วก็เต้นนี่คือฝึกเองจาก YouTube เลย
ใช่ครับใช่ถ้าเกิดนับตั้งแต่ตรงนั้นแล้วย้อนไปนะก็ไม่มีเลยก็คือจริงๆก็แค่แต่ผมจะเป็นคนที่แบบ ทำอะไรอ่ะเวลาทำนะผมจะมีค่อนข้าง mindset แบบว่า อยากทำเนี้ยเป็นอาชีพว่ะ ตลอดเวลานะถึงนะเป็นเรื่องโง่ๆเช่นโครงปากกาเงี้ย ผมก็เป็นเด็กที่โครงปากกามาก่อน เป็นเด็กที่เล่นโยโย่มาก่อน
จริงเหรอ
ใช่เป็นเด็กเนิร์ดนะผมเด็กเนิร์ดจริงๆแล้วก็แต่ว่า
เดี๋ยวก่อนนะโยโย่ถ้าเกิดยุคคุณมันต้องประถมดิมันไม่ใช่มัธยมแล้วดิ
อ๋อผม แค่เอาเล่นตอนเวลาของผมอะ แค่แบบเฮ้ย โยโย่ว่ะลองเล่นดิเฮ้ยสนุกว่ะแล้วก็ลองทำใช่เพราะว่ามันเริ่มจากโครงปากกาแหละแบบว่าเฮ้ยเราชอบแบบ
ฝึกท่าไปเรื่อยๆ
extreme sport ชอบอะไรแบบเนี้ยชอบแบบ
เดี๋ยวความปากกาเป็น extreme sport วะ
มันเหมือนนะสำหรับผมมันเหมือนนะ
มันเดี๋ยวก่อนนะมัน
มันเหมือนนะ
extreme ตรงไหน extreme
แต่แม่งนิ้วไงมันแค่นิ้วไงป
ยังไงวะ
ุ๊บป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 ุ๊บนิ้วล็อกขึ้นมาเงี้ย
อ๋อ เสี่ยงต่อการเจ็บตัวควงปากกา
ใช่ใช่
โอเคครับถูกบัญญัติขึ้นมาในวันนี้นะฮะบิลลี่บอกว่าควงปากกาคือ extreme sport ใช่ปะ
มันก็แบบ มัน
ก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่อ่ะมันก็ได้อยู่
มันคือมันไม่ใช่กีฬาปกติทั่วไปก็ถือว่าเป็นกีฬาที่แบบ
ใช่ รูบิกเนี้ย เรียกมันว่าอะไรอ่ะมันเป็นกีฬาจริงๆนะ
เออว่ะ รูบิกเป็นกีฬารูบิกนี่มันเรียกว่ากีฬาอะไรอ่ะ
รูบิกนี่เป็นอันหนึ่งที่ผมอยู่กับมันนานมากเลย
จริงปะเนี่ย
เคยไปแข่งได้ที่สอง
จริงปะเนี่ยเฮ้ยมันมีรูบิกอันหนึ่งที่ผมแก้ไม่ผ่านหยิบให้หน่อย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 เฮ้ยอันเนี้ยเชื่อป่ะทำอยู่มาสตูเนี้ยมาอยู่ด้วยกันประมาณปีหนึ่งมันมีรูบิกอยู่อันหนึ่งแก้ไม่มีทางได้แก้ยังไงแม่งก็ไม่กลับมาผมมันเรียกว่า
ใช่ แก้ไม่ได้เหรอ
อะไรนะ symmetric รูบิกหรืออะไรสักอย่างอ่ะแต่ไม่นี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 ่
โอ้ยเดี๋ยว
นี่นี่นี่อันนี้นี่
ต้องโดนอันนี้
เดี๋ยวนี่ไม่ธรรมดาแล้ว
อันนี้ อันเนี้ย
ต้องโดนนี้ครับปรับเซียน
อันเนี้ยทั้งสตูเพื่อนผมที่แบบเล่นรูบิกกันพอเป็นก็ได้
ผมว่าผมก็แก้ไม่ได้ครับอันนี้อันหนึ่ง
จริงเหรอ
ผมทำได้ครั้งเดียวอ่ะ
เจ้าของสตูบอกว่าทำได้ครั้งเดียวนะฮะตอนนี้
แล้วลืมไปอีกเลยแล้วตอนนั้นคือแบบเป็นอาทิตย์น่ะ
โห
คือมันยากมาก
ผมว่าผมก็แก้ไม่ได้ครับอันนี้คือ รูบิก redefine แล้วครับอันนี้มันแบบมันโห
งั้นเอา
อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว
งี้เดี๋ยวอันนี้นะฮะ
อันนี้วางไว้แล้วกัน
หลังจบรายการนี้นะฮะเราจะเอาอันเนี้ยทิ้งให้บิลลี่ไว้ตอนคุณไปทัวร์หรือคุณไปอะไรก็ตามนะฮะ <laughs> ฝากคุณแก้ได้แล้วคุณส่งกลับมาให้เราด้วยเพราะว่าประเด็นคือรู้ไหมตอนเนี้ยเวลามันวางอ่ะมันเลยกลายเป็นวางแล้วมันแบบมันวางแล้วมันล้มอ่ะวางแล้วมันเบี้ยวแล้วผมก็ไม่รู้จะวางยังไงให้มันอยู่
ได้ครับได้ เอามันเบี้ยวอ่ะ เอามันแก้มันคือมันเป็นสี่เหลี่ยมเหรอ
จริงๆมันคือสี่เหลี่ยมมันออกมาแล้วมันเป็นสี่เหลี่ยมแต่คืออันนี้มันหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ฮะเนี่ยกล้องลองจับดู
อืม
นี่นะฮะ
เจ๊
แม่งเล่นยากมาก
เฮ้ยไม่เคยเห็นอะไรจริงอยากได้แล้วเนี่ยชอบอ่ะ
พี่ชายมันขายต่อไปพี่ <laughs> บิลลี่อยากได้
อยากได้เลยอ่ะ
โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาไว้นะครับผมฝาก Tilly Birds เล่นทั้งวงนะฮะลองดูนะว่าผ่านไม่ผ่านนะครับผม
ฝาก subscribe ช่องนี้นะครับผม Coolkids Thailand นะครับ และเจอกับรายการ Meet Cool Kids ได้ทุกอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับ2ทุ่มถึง4ทุ่มครับผม ฝาก subscribe ช่องนี้นะครับผม Coolkids Thailand นะครับ และเจอกับรายการ Meet Cool Kids ได้ทุกอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับ2ทุ่มถึง4ทุ่มครับผม